ผมคุณอนันต์จุนเซียนครับประธานบริหารของทรัพย์อนันต์การเกษตรอินทรีย์ครับวันนี้ก็ลงพื้นที่นะครับบริเวณอ่าคุณพี่ครับที่นี่ไม่ทราบที่ไหนครับ
ที่นี่โคกยางหมู่บ้านโคกยางตำบลร่อนพิบูล
โคกยางนะครับ อ่า ร่อนพิบูลนะครับอำเภอ
อำเภอร่อนพิบูล
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับพี่ครับ
ค่ะ
แล้วก็อยู่อ่าร้านพี่เนี่ยชื่อร้านอะไรครับ
โคกยางการเกษตร
โคกยางเลยครับโคกยางการเกษตรนะครับ คุณพี่ชื่ออะไรครับ
พี่อองค่ะ
พี่อองนะครับอ่าชื่อเล่นๆนะครับคุณพี่น้องครับอ่าขอเบอร์โทรของพี่หน่อยครับ
ศูนย์แปดสี่
ครับ
หนึ่งแปดสาม เจ็ดแปดศูนย์หก
ครับขอขอบคุณทุกคุณพี่ออนมากนะครับที่ให้โอกาสทรัพย์อนันต์การเกษตรอินทรีย์ผมในนามของอ่าประธานบริหารของทรัพย์อนันต์การเกษตรอินทรีย์นะครับขอขอบคุณมากวันนี้ท่านก็ได้ลงไว้สามตัวนะครับก็คือหนึ่งสารบิวเรียนะครับก็กำจัดพวกแมลงต่างๆนะครับตัวที่สองก็คือวอลอาในเรื่องของป้องกันเชื้อรานะครับอ่าแล้วก็ตัวที่สามก็คือในเรื่องของเน่ากอดินนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับลูกเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆครับเดี๋ยวต่อไปอนาคตข้างหน้าพี่ออนก็อาจจะเป็นตัวแทนของเราเต็มตัวเนาะวันนี้ขอขอบคุณพี่ออนมากบริเวณแถวนี้นะครับท่านที่อยู่บริเวณแถวสี่แยก
สามแยกสวนผัก
สามแยกสวนผักนะครับก็มาหาซื้อได้ที่ร้านโคก
แถวแถว
แถว
สวนเราแล้วก็ช่องเขา
ครับครับ ช่องเขาด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ขอขอบคุณครับมีร้านเดียวเท่านั้นเองครับที่นี้นะครับวันนี้ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ